สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง จักสิพากันมาหยังเนาะพี่น้อง
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้
สบายดีเนาะ มาหาหน่อไม้
นี่ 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 รอบนี้ นี่ นี่ รอบนี้ หั้นเด้นะ เด้นะ
โอ้ มันสิเอาได้
อยู่เทิงหั้นเด้
คือหกเทิง เอาทางไหน
หั้นเด้ ขึ้นข้างพี้แหละ พี่น่ะ เอาหลีกเฟืองอยู่ทางพี้ น่ะเฟือง
มายืมเลย 500 ไปซื้อไอโฟน
นำน้องก็เอาหลีกเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย
เริ่มมาขึ้นเอายัง ขึ้นเบิ่งน้ำมันยัง
ถ้าเบิ่งลุ้น ลุ้นเบิ่งหน่อไม้ใหญ่ ลุ้นนำกันพี่น้อง กำลังจูดพี่น้องเอ้ย
ลุงโจมมันขึ้นมาให้นี่มา ลุง
ทิ้งคืนแล้ว
ไว้
กำลังเริ่มเผาแล้วพี่น้อง
ไปเพิ่มครับ ไปหาเอามือก่อน
มันคูอยู่ กำลังพันเอาหน่อไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
เอาได้เลย
ได้แล้วบ่จัก ได้แล้วเอา สบายดีปะลุงไหมลูก ทุญาปะลุง เออ บักหำนำ
โล 50,000 50,500 โลด
อ่ะ ทุญานะไหม อ้าว เอื้อยพานั่งกะนั่ง โอ้ย เป็นตาซากแต่พี่น้องเอ้ย ซองไอ้น้องเขานี่
ขายบ่ออกพี่เสียง
มาแล้วก็ขายออกเก่า
รูปหลาย
บ่ลงแล้วพี่เสียง
เห็นบ่
ทุญาด้วยฮะ
50,000 แทน
โอ้ โอ้ แทนนั่นแหละเฮ้ย
แทนหน่อยล่ะ
โดยแทนหน่อยนั่นแหละ
โอ้ แต่อื่นมา
โอ้ย อีหยังพะคือเป็นแนวนั้น
ขูดออกเลย คือบ่ขูดออกเลย
พี่น้อง รัวๆ เลยพี่น้องเอ้ย
คือบ่ขูดออกเลย
ขูดออกเห็นยัง
เอาเครื่องแบบไม้แบบ
เอาเพิ่ง
เอาทั้งแม่
เอาทั้งแม่ทั้งอันลูกมันบอก พี่น้อง แบบบ่ได้อันย่านเลย
เอาทั้งแม่มาเลย
โอ้ย ทั้งแม่เลย
มันอยู่ในกกระถินแล้วเนาะ
อีหยังกกกระถิน
เฮ้ย เอาออกแม่มันนั่นขูดออก
อือหือ
เพิงเพิงเพิง ตอดมัน
ปู
ตอดมันนะแม่ตอดมัน มาทางพี่ยัง ให้ลงไปเอาเพิงกับเพื่อนแพทมันตอดมึงจากแม่ ตับ มึงอย่าปากมันตอดมึงจากแม่ อู้กูปะหนามึงมานำเลยบ่วะกูบอกแล้วว่าอย่าว่าเรื่องตอดเรื่องต่อยมาวะ มาเขาเอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้
มา หนีบออกแล้วปู้มีแต่ไล่มัน เข้าไปเอาเผิงได้เขาบ่ให้ว่าว่าให้เงียบ
โอ้
บ่ให้ว่าเรื่องตอดแฮะลงมา
โอ้
มันนำไพ่มา
ย
มึงจากแม่โอ้ยใส่มอง ตอดมัน ตอดมันนะแม่
อืม
ไปไป
ไป ใส่อันไหนใหญ่เด้
น้ำมันยังไหลอยู่เลย
ไปยัง
มาไปเรียกกัน
เอาสัวสิลูก
ไปไป
รวมความแน่น
มันมาเลยนั่น ไป ไป ไปไป
ว้าวคือว่าพยศแท้หมอหานี่
มึงกระทุงน้ำล้างเด้อ
สิ ขึ้นไปเอาถ้วยลงมาใส่
ทีมยังกระถือ
มีการบอกกันกิน
กินมันเด้อตัวแดงๆนี่
<laughs>
ไข่มัน
ฮักออกอ่ะ
จะให้มันกิน
เจ้าอย่าให้มันกินนะ
เอามากินนี่ไข่มันนี่แดงๆนี่
อืม
กินไหมนี่ไข่มันนี่
เอาจับบีออก
กินไหมลูก ใครมันนะ
กินไหมนี่
อืม
จับถ้วยดิ
โอเคเลียลีเลย
ทำบักหามได้กินก่อนโมง
ส่วนให้ลุงจะไปเอาวันจะลุงจะบอกไปเอาโอ้ยน้ำมันนะ
จำเข่ากิน
อืมจำข้าวกิน
เก็บคอ
ดีอ่านไหมครับ
ยาดีไอวะนี่
อย่าดิไอ
กินได้ไหมลูก เอา
บอกกินก็ยังมันบอกกินก็ยังมันดีแล้ว
แซ่บบ้าง ถือได้แหละกูได้ส
เออหล่อนนี่นะ
ใครอยากได้ปลากระจับเลยเด้นี่บ่ต้องไปหาหมอ
ห้ามอยากได้บ่ปากกระจับลูก
เฮ็ดเองบ่
เอออยากได้บ่
ลองไปก็คลิปจะดังเลย
อยากได้บ่เอาใส่มาทำดู
เอา ให้เอาเอิญนะให้เอาเอิญเฮ็ด
เฮ็ดปลากระจับนี่เอา
เฮ็ดปากกระจับ
เอาบ่ห้าม
เอาบ่
เอาบ่ปากกระจับ <laughs> ห้ามสิเอา
บ่ได้แน่นอนบ่ได้
บักเจาะมีอยู่
เป็นอะไรลูกแซ่บบ่ แซ่บอยู่
ใครพิมพ์อย่างไรล่ะ ใคร เออเอาอีกอยู่ ฮะ เอาบ่ห้ามไปบ่กินแนวนี้
ดีแล้วมันบ่กิน
เอาไว้แม่บ่แค่กินแน่อื่นน้ำลายเอื้อกอยู่
โอ้ยกินแล้ว
เฮ้ย
วันลงคอไฟสิกินเบิดกินเบิดปานเอาลิกนอนบ่ได้แล้ว
ตื่นมาบ่มีเสียงเลย ไปกินเบิด
ก็ได้ กอดด้วย กอดขามันด้วยครับ โอ้
เฮ็ดไอ้หยังก่อน ว่าเฮ็ดไอ้หยังนี่นะ เฮ็ดไอ้หยัง
หามมากอดขานี่หามหาสิพายางกอดขาไว้ เหยียบตีนมานี่เหยียบตีนอานะ เหยียบตีนอากอดแล้วก็เหยียบ
กินนะแม่อ่ะ
กอดกอดกอด
กินไม่ในไข่อันนี้ดิ
ถือได้เจ้ากินก่อน
บ่เด้ เอาบ่กินเอาบ่กินไข่
ข้อยก็บ่กินกินบ่เป็น
เอาแอะเดี๋ยวบ่ทำนี่ เอาไม่
เอาไม่จ้ะ
ขอหมอดีได้หกปี
ถาสามีเพิ่นพี่น้องเอ้ยสามีเพิ่นยังบ่มาเลย นั่ง นั่งก็นั่งทั้งกูได้
มีบ่มีลูก
ฮะ บ่มีนะได้กระปุกน้อยนั่นนะ บ่มีแล้วก็หอยในพาหั่นนะน่ะหอยในพาน่ะ
เอาบ่วงนึง แล้วก็ที่ ตักใส่บ่วง เอาใส่บ่วงเอาบ่วง
ระวังเสียมถือกันเด้อสามแม่น้องกันเด้อ กำลังพากันนะพี่น้อง
ว้าวอีหยังลูก
นานเด้อสามมือกันเด้อ
แทนมึงเห็นยังแทน เหนียวจบจบ
ป้าป้า สามีเพิ่นมาเลยพี่น้องมาหาแต่มาแต่หาคุณแม่
เหี่ยวนะ
มาแต่หาท่านแม่
เหี่ยวเหี่ยว
อ่ะกับลืม
ปะ
ไปไหน
ลงน้อง
น้องใช้ ฮ้อนแดด
ซิมยังกันเนาะทางนี้เนาะ มีอันครบรับความในกับคมในเด้อนี่เด้อ ผู้ทางนาไฟกินสุมแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่นะ
ให้กัดให้กัดไหม
แจ๊ะ
ตันเห็นไหมเฮ้ย
สิพากันเมื่ออันสิพากันเมื่อเลยบ่
อืม
บ่ลงไปนำบ่
หลายคนเอาเลย ไป
ปะ
ขี่รถเฮ้ย
จำนี้แล้ว
มันไก่ได้
โอ้
ใช้อันนางอันนั้น
น้องต้นสิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อไรบ่เนาะถามน้องดูน้องสิเมื่อไรบ่
ปะปะ เพื่อเจ้าบ่ไปจักเทื่อ
ตามรถตามยืน ตามนู่น ตามแม่
ลูกไผ่หลาเพิ่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
ตามแม่
อันเห็นอ้ายจะอยู่ซะ
เหยียบรถมันเหยียบรถมัน
อยู่ไส
อยู่ในเถียงกันแล้ว
เหยียบรถมันฮัน
เออสิมาแล้ว
เหยียบเหยียบ
มันสิไป
ไปไส
เหยียบ
บ่สิไปไส บ่สิไปไส
ไล่นก
โอ้ย ได้ใจเพิ่นโอ้ย
เบิ่งสิเมื่อไหร่
ไปลงหอดงทำมัน
บ่
ดงทำ
ปะปะปะ สิพากันไปหาอยู่หากินเลยพี่น้อง รอเบิ่งรอชมคลิปหน้านะพี่น้อง ว่าสิพากันไปไสก็รอเบิ่งรอชมคลิป
รถเจ้าสิบตากแดดเพิ่นรถ
ไปล่าแหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย